Till the end, knowing who I am, I make the battle of the honor, soldiers never cry.
กราบสวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับ อยู่กับผม Zhevass แล้วก็รายการสาระแทบไม่มีนี่ครับวันนี้เราอยู่กันที่ subreddit What Could Gone Wrong นะครับ มันอาจจะผิดพลาดก็ได้ หรือเปล่า มันจะเป็นยังไงนะครับ อันนี้ก็น่าจะ part แรกเลยนะเนี่ย ไป What Could Gone Wrong Letting out some gas ผายลมเหรอตดเหรอแมวหรือหมาตด <laughs> หมานอนตดเหรอ ไม่นะ เสียงมันอยู่ไกลๆ แล้วทำไมแมวต้องไปตบหมา มึงไม่แกกล่อง <laughs> What could gone wrong เฮ้ย นี่คล้ายๆก็เคยดูแล้วนะ ปิดประตูทำไม <laughs> ปิดท่าไหนวะเนี่ย ปิดแรงเกินไปหรือเปล่า หรือยังไง โอเคนะครับ รู้สึกว่าจะแต่งออกมาใหม่ด้วย มอเตอร์ไซค์คันที่ยาวนะครับ ขี่บนถนนที่ลื่น ก็จะกลายเป็นแบบนี้ อันนี้มัน รถ drag bike หรือเปล่า ใช่ไหม บิ๊กไบค์นั่นแหละ แต่เขาดัดแปลงให้เป็น drag bike <laughs> เข้าเบ้าตานะครับจังหวะนี้ <laughs> เต็มเบ้า แล้วไงต่อ แน่นอนเนี่ยว่าเพื่อนต้องหาฮาโลวีนเหรอ อ๋อ เหมือนกับถ้วยลูกกวาดนะครับ แล้วใครที่จะเข้าไปใกล้นี่มันจะ <laughs> แล้วแม่งก็คว่ำลงไปทั้งถ้วย โอ้ my god ผมยังพูดไม่จบเลย <laughs> มันคล้ายๆถ้วยกับดักนะครับ แบบว่าเด็กน้อยอาจจะแบบว่า ล้วงไปเอาลูกอม แล้วมือมันก็ ตบลงมาแบบนี้ เยี่ยมนะครับ ถ้วยพังไหมเนี่ย ผมไม่น่าจะเปิดดูนะอันนี้ เขา ไม่ใส่หน้ากากอนามัยเนี่ย ก็โดนจับที่สิงคโปร์ เอ้ย จะว่าดีก็ดีนะจะว่าโหดไปก็โหดเกินไปนะแบบนี้ แท็กซี่เถียงกับคนซ้อนไม่ใช่คนซ้อนผู้โดยสารเนี่ย ว่าให้ใส่เข็มขัดก่อนที่แท็กซี่จะทำอะไรบางอย่าง
Wrong side of the bridge, yeah?
No, I'm not.
No, you are, yeah? Fucking hell.
ให้คาดเบลต์นะครับ
Mate, listen. Now shut your fucking noise about fuck off.
สำเนียงอังกฤษ
I've done it for a set price.
จ๋าเลยนะครับ
No, you said it at a set price, you're going over the fucking wrong side of the river.
Because I'm going to go through the tunnel and round the fucking thing.
But why are you going over the wrong side of the river?
Because it's the fucking right way to go.
เมานะครับ เมาน่าจะเมาแล้วไม่ยอมคาดเบลต์ <laughs> ไงล่ะมึงไม่ยอมคาดดีนะ คนขับแม่งเบรกจึกเลย คันหลังด่าพ่อมันเนี่ย
Through the tunnel and round the fucking thing.
But why are you going over the wrong side of the river?
Because it's the fucking right way to go.
เป็นไงล่ะมึงไม่ยอมคาดเบลดีนักเห็นไหมบอกแล้วให้คาดโถ หัดให้ลูกลินน้ำส้มด้วยตัวเอง <laughs> What people die inside <laughs> ลูกก็คงไม่เข้าใจเนี่ยลูกคงคิดว่าน่าจะเทให้หมด เอาไม่เป็นไร ก็กินได้เหมือนเดิมแหละ ก็ยังหกอีก ผมเคยฟันจะเป็นแบบนี้หรือเปล่าวะ หน้าพ่อนะ Watch people die inside เลยเกิน <laughs> อ้าอีกต่างหาก แต่จริงๆไอ้ฟานอ้าด้วยนะ เวลาที่กินน้ำเนี่ยรู้สึกว่าเขาจะเลียนแบบพฤติกรรมผู้ใหญ่นี่ครับ เขากินน้ำปั๊บปั๊บปั๊บ แบบนี้ที่สำคัญ ฟานกินน้ำเนี่ย ฟานเหมือนกลั้วปากตอนแปรงฟันอ่ะ แบบเนี้ย ยังแปลก What could gone wrong อะไรระบบน้ำเหรอ เดี๋ยว <laughs> แย่นะครับแบบนี้แย่เลยมีอะไรพังบ้างวะเนี่ย โหไม่ใช่พังหลายอย่างเลยเหรอเนี่ยแล้วทำไมสายแพรไอ้ตัวนี้ยังไม่ได้เสียบเนี่ยครับ ดาฟัก คลิปนี้เก่าแล้วนะ เฟนทันหรือเปล่าวะ น่าจะเฟนทันนะ ใช่ไหมใช่เฟนทันหรือเปล่าผมว่าผมเคยดูอยู่นะ เฟนทัน เรียกอีกไหม ผมสงสารเจ้าของว่าแบบนี้
Come on me.
โอเคนะครับ มันน่าจะพลาดตั้งแต่ให้คนถือแล้วนะครับ มันน่าจะโดนคนดีโดนหลอดไฟไหม
That's disgusting! Change it somewhere else! Why your baby in the...
<laughs> พ่อกับแม่นะครับเขาเปลี่ยนแพมเพิร์สให้ลูกอยู่หลังรถเขานะครับแล้วยายนี่ก็ไปแซวเขาบอกมันน่าขยะแขยงทำไมไม่ไปเปลี่ยนตรงนู้นตรงนั้นตรงนี้ จัดไปเนี่ยครับพ่อเขาโยนแพมเพิร์สมาใส่เลือดใส่ <laughs> รถเลยเนี่ย โอเคโอเคมีคนแซวผมเรื่องแก้วไวน์อยู่เนี่ยครับ ผมไปซื้อมันมา20 บาทนะครับจากร้านทุกอย่าง20 บาท โอเคนะครับก็สมควรเก็บเวลาแล้วนะครับผมขอจบคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับก็ขอบคุณท่านผู้ชมด้วยนะครับที่รับชมรับฟังมาขอบคุณมาก คลิปนี้ทำไมมันรู้สึก แปลกๆวะเนี่ย แล้วเจอกันใหม่พาหน้าบายสวัสดีครับเย้